โอเค สวัสดีครับทุกคนนะฮะ วันนี้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่นะครับ พอดแคสต์ของผมนะฮะ Sell Less Win More นะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงนะฮะ สินทรัพย์อย่างหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนมี แต่ว่ามูลค่าเนี่ยนะครับ ต่างกันในเชิงของความสำเร็จนะครับ เอ่อ สิ่งที่โลกเป็นอยู่นะครับ โลกเนี่ยนะครับ มองเห็นคนกล้านะครับ ชัดกว่าคนเก่งนะฮะ แต่สิ่งที่โลกต้องการที่แท้จริงนะครับ สิ่งที่ทำให้โลกดีขึ้นนะครับ คือคนเก่งที่กล้านะครับ จนเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อโลกนะครับ เอ่อ บทนี้นะครับ เอ่อ พอดแคสต์วันนี้นะฮะ ผมอยากจะพูดให้ทุกคนเข้าใจนะครับ ถึงสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันเป็นตัวแปรที่ทำให้คุณเนี่ยนะครับ ประสบความสำเร็จหรือเปล่า success หรือเปล่า หรือว่า เอ่อ ทำนะครับ งานต่างๆได้ดีหรือเปล่านะครับ อ่ะ นะครับ จุดเด่นของแต่ละคนเนี่ยนะครับ ก็จะมีหลายอย่างใช่ไหมฮะ นะครับ อาจจะมีความรู้เฉพาะทางนะครับ มีเอ่อความคิดสร้างสรรค์ มีทักษะการสังเกตนะครับ นะ อะไรต่างๆ นะฮะ มีทักษะการพูดนะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับ ที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยนะครับ มันใช้ได้ มันเป็นประโยชน์จริงๆนะฮะ สำหรับเรามันคือเรื่องของความมั่นใจนะฮะ บทนี้เราจะคุยถึงเรื่องความมั่นใจว่า เฮ้ย มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าที่ข้อที่ผมเจอคนหลายๆคนนะครับ เอ่อ หลายคนเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่มีความเชื่อมั่นไหมคือมีนะครับ แต่ปัญหาที่ผมเจอคือคนส่วนใหญ่เนี่ยมีความเชื่อมั่นจากคนอื่นนะครับ ไม่ได้เชื่อมั่นจากตัวเองหมายความว่านะครับ เวลาจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยนะฮะ ต้องนะครับ ได้รับการยืนยันนะครับ การรับรองความเห็นด้วยจากคนอื่นนะครับ แต่ว่าคนจำนวนน้อยนะครับ ที่จะมั่นใจด้วยตัวเองว่าโอเค ฉันทำอย่างนี้แน่นอน ฉันไม่ต้องเอ่อเรียกว่าขอความเห็นคนอื่นเยอะนะครับ ฉันมั่นใจฉันจะทำแบบนี้นะครับ แล้วมันก็ work เนาะนะครับ ความมั่นใจเนี่ยนะครับ มีผมจะไม่แน่ใจอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามันมาจาก Brian Tracy หรือ Zig Ziglar อะไรประมาณนี้นะครับ แนวแนวของการขายเนี่ยนะฮะ เขาบอกไว้ว่านะครับ ตาลุงสักคนเนี่ย เขาบอกไว้ว่านะฮะ ความมั่นใจเป็นรากฐานของทักษะทุกอย่างนะครับ ถามว่าเป็นราก ราก เอ่อ เป็นรากฐานยังไง มันเป็นสิ่งที่มันจะไปดันทักษะอื่นยังไงนะครับ อ่ะ คุณมีทักษะอย่างหนึ่งนะครับ อ่ะ คุณอาจจะมีทักษะในการร้องเพลงนะครับ ทักษะในการร้องเพลงนะครับ ถ้าคุณไม่มั่นใจนะครับ ในการร้องเพลง โอเค คุณร้องเพลงคนเดียวได้นะครับ ร้องเพลงในห้องน้ำได้ ร้องเพลงในบ้านได้นะครับ แต่พอไปอยู่อาจจะงานสังสรรค์ก็ได้ ไม่ใช่ต้องประกวด The Voice อะไรก็ได้นะครับ ถ้าคุณไม่มีความมั่นใจในร้องนะครับ การร้องคุณจะเพี้ยนนะครับ การร้องคุณจะสายอะนะครับ มันก็จะไม่ดีอย่างที่คุณคิดนะครับ หรือแม้แต่คุณไปทำอะไรแมทช์ที่สำคัญนะครับ ถ้าคุณไม่มีความกล้านะครับ คุณก็จบนะฮะ หรือว่าโอเค คุณเป็นสมมติผมยกเป็นตัวอย่างเป็นนักขายก็ได้นะครับ นักขายเนี่ยนะฮะ ถ้าเก่ง product เก่งมากท่องได้ทุกอย่างจำได้หมดนะครับ มีความเก่งนะฮะ ด้าน product ชอบคนกว่านะฮะ แต่ ไม่เก่งนะครับเรื่องความมั่นใจ เวลาไปคุยกับใครนะฮะโดนเขาตอบกลับมาจริงเหรอเนาะจริงเหรอน้องถ้าไม่ดีอะทำไงอะถ้าไม่ดีอย่างที่ทำไงน้องคืนเงินเปล่านี่นะครับถ้าเราแบบเจอเกมแบบนี้นะครับมันก็จะไม่ได้นะครับแล้วก็เอ่อผมอยากจะบอกว่านะครับสำหรับ ผู้ชายแล้วกันนะฮะผมมองว่าผู้ชายเนี่ยนะครับ เรื่องความมั่นใจสำคัญมากนะครับเพราะผมก็ผมก็ยังเป็นคนที่มองว่าโอเคยุคนี้นะครับผู้หญิงก็ไงก็ทำงานได้ดีอยู่แล้วหาเงินเองได้บางคนแบบผู้หญิงหลายๆคนรวยมากกว่าผู้ชาย อีกจำนวนนึงอยู่แล้วนะครับแต่ผมก็มองว่าผู้ชายอ่ะนะครับถ้าแบ่งเบาภาระผู้หญิงได้ส่วนหนึ่ง ก็จะดีนะครับไม่รู้ผมอาจจะคิดโบราณไปมั้งแต่ก็ก็ดีเพราะว่าที่บ้านผมอ่ะแบบคุณแม่เป็นแม่บ้านมาม่าเนี่ยเป็นแม่บ้านนะครับอาจจะจะจะมองอย่างนั้นอาจจะผิดก็ได้นะครับแต่ว่าผมก็คิดว่าการการแบบ ช่วยเหลือผู้หญิงนะครับการเป็นผู้นำเป็นเรื่องสำคัญนะครับซึ่งความมั่นใจอ่ะมันจะเป็นแกนตรงนี้ที่ที่มันไปค้ำอยู่นะครับเนาะ เวลาคุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับถามว่าความมั่นใจมันมีผลยังไงผมว่ามันมีผลมากกับคนส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรใหม่ๆนะครับคุณจะทำอะไรใหม่คุณจะทำอะไรที่ไม่เหมือนที่คุณเคยทำนะครับมันจะมีคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกยากไปสำหรับสำหรับคุณยากไปสำหรับมึงยากไปสำหรับแกนะครับอาจจะเป็นเรื่องแค่การสอบก็ได้นะครับการสอบเข้าคณะหนึ่งนะครับอาจจะยากไปแล้วการเข้าบริษัทดีๆก็ยากไปแล้วนะครับคุณแบบคิดว่าเอ้ยคุณไม่เหมาะสมกับ ก็คือไม่มั่นใจตัวเองอะเหมาะสมไม่เหมาะสมแต่ไม่มั่นใจตัวเองว่าว่าแบบจะจะจะดีพอหรือว่าเขาจะเขาจะชอบเราหรือเปล่านะครับคุณก็ไม่สามารถสมัครงานได้สำเร็จแน่นอนเพราะคุณไม่มั่นใจอะนะครับดังนั้นความมั่นใจมันจะอยู่ในทุกทุกแมตช์ที่คุณจะต้องทำอะไรบางอย่างที่ให้คนเขาเห็นด้วยกับคุณตัดสินใจชอบรักนะครับเนาะ เวลาที่คุณจะทำอะไรใหม่ๆนะครับเราถ้าเราไปถามใครหลายคนเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันจะได้เหรอไม่มีทางนะครับอ่ะสมมติว่าเราจะทำธุรกิจ online นะครับเราไปถามคุณพ่อคุณแม่เราก็ได้นะครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่เราไม่ใช่คนที่เขาเล่น online นะครับเขาจะไม่เข้าใจ online คืออะไรอ่ะนะครับ online คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจไม่เห็นใครเขาทำเลยแบบญาติๆก็ทำงานบริษัทหมดเขาไม่เห็นทำ online เลยจะทำได้หรือลูกนะครับแค่พูดแค่นี้นะครับผมว่าสำหรับบางคนก็ก็รู้สึกแบบ หวั่นไหวแล้วว่าจะทำดีไหมหรือไม่ทำดีนะครับซึ่งผมมองว่าเรื่องพวกนี้นะครับเป็นเรื่องที่ทำให้คุณน่ะก้าวข้ามผ่านได้นะครับในการทำอะไรใหม่ๆการจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเนาะ มีนะครับ ผู้รอบรู้ชาวเยอรมันท่านหนึ่งนะฮะ พูดเลยว่าความชัดเจนมีความอัจฉริยะในตัวเองนะครับมันมีพลังราวกับเป็นเวทมนต์ด้วยซ้ำนะฮะ มันเป็นเวทมนต์ยังไงนะครับอ่ะผมย่อให้ฟังนะครับตอนสักประมาณสักผมทำงานน่าจะประมาณสัก น่าจะประมาณสักยี่สิบ ปลายๆนะประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดแล้วผมจำไม่ได้แล้วนะฮะ ช่วงนั้นก็เป็นช่วงหนึ่งที่ยังคึกมากๆกับการทำงานทำงานเซลล์นะฮะทำงานเซลล์ยังคึกมากๆเพิ่งแบบ โปรโมทไม่ได้โปรโมทตำแหน่งหรอกเพราะว่า เพราะว่า seniority เราไม่ได้นะครับอายุเราน้อยแต่ว่าเราทำงานหลายๆอย่างที่มันยากเกินกว่าที่ ที่แบบคนอายุเท่ากันมันจะทำนี่นะฮะ เอ่อตอนธุรกิจที่ผมทำที่ไม่ใช่ที่ผมอยู่ตอนนั้นก็คือเป็นเซลล์สัตว์แพทย์ใช่ไหมก็คือขายอะไรที่มันแบบอยู่ในอาหารสัตว์ส่วนใหญ่นะมีวัคซีนอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไรที่อยู่ในอาหารสัตว์นะครับนะเอ่อตอนนั้นเราไม่มีลูกค้านะครับ เอ่อ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์นะฮะเราไม่มีอยู่ใน account เพราะว่า หนึ่งด้วยเป็นเป็นเบอร์หนึ่งของ ของปศุสัตว์ถูกไหมฮะเป็นตลาดที่ใหญ่สุดนะครับ ซี พี นี่โอ้โหแบบหลักแสนล้านนะครับใหญ่ที่สุดในในเรื่องในกลุ่มของปศุสัตว์นะครับ ผมเข้าไปนะครับจนขายได้เพราะว่า เราไปหาเบอร์มาจากเว็บไซต์ หาเบอร์จากเว็บไซต์แล้วโทรเข้าไปเลยโทรเข้าไปแบบแล้วคุณเข้าใจไหมฮะอย่างแบบโรงงานผลิตอาหารสัตว์น้ำอะทุกคนรู้ไหมมันใหญ่แบบใหญ่มากแล้วมันก็มีคนแบบจำนวนมากอยู่ข้างในอะไรเงี้ยกว่าจะเราจะต่อสายไปถึงว่าเขาจะเขาจะคุยนะครับเขาถามว่าคนเป็นใคร ได้เบอร์มาจากไหนเงี้ยครับซึ่งเราไม่มีเบอร์นะเราก็ไม่ได้เบอร์เรารู้แค่ว่าจะต้องคุยกับใครเท่านั้นเองนะครับเราก็ใช้ความกล้าโทรไปจนแบบ ผู้นั้นนี้ก็เป็นเพื่อนเป็นเป็นเพื่อนในเฟซกับพี่เขา นะครับแบบแล้วก็แล้วก็ได้ได้ได้แบบได้ขายของได้เสนออะไรอยู่หลายอย่างนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ Amazing นะครับผมว่าคนในบริษัทก็ตื่นเต้นตกใจทุกคนเพราะว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ Account เบอร์หนึ่งที่ที่เราพยายามเจาะมานานแต่เราทำไม่ได้นะครับถ้าเป็นบริษัทอื่น เจ้านายจะต้องเอาเราไปแนะนำกับกับลูกค้าถูกไหมฮะแต่ของผมคือผมเอาเจ้านายไปแนะนำกับลูกค้าอย่างเงี้ยนะครับก็จะก็จะเกิดความมั่นใจนะครับความดีดดีดใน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 ช่วงนั้นนะฮะ นะครับประมาณนั้นซึ่งก็ทำให้ผมเรียนรู้หลายอย่างนะครับผมมองว่าความเชื่อมั่นมันสำคัญนะครับคุณคุยกับเขานะครับคุณขอนัดเขานะครับถ้าคุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้แล้วคุณก็จะล้มเลิกนะครับคุณก็จะไม่ follow up ไม่ตามนะครับไม่พยายามทำให้มัน complete นะฮะเวลาคุณเข้าไปเจอหน้าพวกเขานะครับ ประสบการณ์ตรงผมคือเมื่อไหร่ที่คุณทำตัวงองอทำตัวหงิกๆรู้สึกว่ามาขอเสียเวลาจากเขาอะ คุณแบบคุณเสร็จแน่นอนอะวันนั้นคุณไม่ได้อะไรแน่นอนนะครับแต่คุณมั่นใจคุณรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ผมมีอะไรดีมาจะเล่าให้ทุกคนฟัง ครั้งต่อไปผมก็มีอะไรดีๆจะแนะนำให้คุณฟังมามาเล่าให้คุณฟังนะครับลูกค้าโหดๆลูกค้าที่ อยู่ระดับ top ๆเขาก็อยากเจอคุณทั้งๆที่เขาเวลาเขาน้อยนะครับเรื่องพวกนี้ผมว่ามันสำคัญนะครับความมั่นใจมันสำคัญมากนะครับแล้วก็ เราก็ได้ได้โอกาส present ตัวเองนะครับนะสไตล์ที่เราคุยเขาอาจจะคลิกกับเราอยู่แล้วแต่เราถ้าเราไม่มั่นใจแต่แรกก็ไม่มีทางเขาไปได้นะครับเนาะนั้นแบบโลกนี้นะครับมันจะผลงานจะตกอยู่กับคนกล้า นะครับไม่ว่าเขาจะเก่งไม่เก่งหรือเปล่านะครับก็แล้วแต่ สถานการณ์แล้วแต่บริบทแล้วก็แล้วแต่อุตสาหกรรมนะครับบางอุตสาหกรรมก็ต้องการคนเก่งอยู่แล้วไม่ใช่กล้าอย่างเดียวนะครับอย่างคุณอย่างคุณหมอวิศวะอะไรเงี้ยครับที่เป็นวิชาชีพนะครับต้องการความเก่งทั้งหมดนะฮะ นะครับแต่ความกล้าบางทีก็ทำสำคัญมากในการทำอะไรใหม่ๆนะครับผมยกตัวอย่างอย่างนี้ฮะสมมุติว่า เรามีความฉลาดสักเรื่องหนึ่งนะครับ นะฮะเอา เรื่องการออกแบบ packaging แล้วกันนะครับเราถนัดออกแบบ packaging มากนะครับร้อยหนึ่งเลย skill เราเต็มร้อยเลยมี max สุดคือร้อยก็คือเต็มร้อยนะครับ ถ้าคุณมีความกล้าเท่ากับศูนย์ ปัญหาเกิดทันทีนะครับความสามารถของคุณทั้งหมดจะไม่ถูกถ่ายทอดออกไป นะครับมันจะไม่ออกไปข้างนอกไม่มีวันเพราะว่านะครับหนึ่งร้อยคูณศูนย์เท่ากับศูนย์นะครับนะฮะถ้าคุณมีความกล้าน้อยลงนะครับมันก็มีโอกาสน้อยมากที่นะครับผลงานของคุณมันจะมีโอกาสโลดแล่นออกไปข้างนอกนะครับให้คนเห็นให้คนรู้ว่าเฮ้ยคุณเก่งนะหรือแบบเราเป็นคนไทยเราเป็นคนเก่งนะครับเนาะสิ่งที่มันมาต่อต้านคืออะไรฮะคือความกลัวนะครับดังนั้นแบบนะฮะความความกล้าที่ความมั่นใจที่คุณมีอยู่นะครับ ถ้าถูกลบกับความกลัวนะครับคุณจะเหลือ energy อยู่เท่านั้นนะนะครับถ้าความกลัวมีอยู่มากนะครับมากกว่าความกล้าคุณจบนะครับ energy คุณไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความกลัวเนี่ยนะครับบางทีเราก็ต้องมีวิธีกำจัดมันนะครับกำจัดความกลัวเราต้องคิดยังไงเออเราทำให้ดีที่สุดเราอย่าไปสนใจผลลัพธ์ผลลัพธ์เป็นยังไงไม่รู้เราจะ follow up จนได้นะครับพอเราผูกติดกับ process นะครับอย่างการขายเนี่ยเป็นอะไรที่ผมมองว่า ผมบอกทุกครั้งนะจะปิดการขายจะอะไร inbox จะเจอหน้านะครับ คุณผูกติดกับ process ให้ดีที่สุดอะนะครับเกิดผลแบบนี้ต้องทำยังไงต่อลูกค้าโอเคแบบนี้ทำยังไงต่อลูกค้าจ่ายเงินไม่ได้ทำไงต่อลูกค้าแบบอยากซื้อตัวอื่นทำไงต่อนะครับผูกติดกับ process นะฮะแล้วเดี๋ยวมันได้เองนะครับถ้าคุณไปกังวลเรื่องผลลัพธ์อะคุณจะกลัวกูไม่ได้กูไม่ได้กูไม่ได้นะครับทำผลลัพธ์ทำผลถ้าเราอยากได้ ผลดีนะครับก็ทำเหตุให้ดีเนาะนั้นความกลัวเนี่ยนะครับเราก็ต้องมีวิธีกำจัดมันเหมือนกันเพราะไม่งั้นมันก็จะมาอีลุงตุงนังนะครับกับความมั่นใจความกล้าแล้วมันก็จะหักถอนลงไปนะครับบางคนก็จะเชื่อมั่นแล้วก็กลัวไปในตัวนะครับมันเกิดขึ้นพร้อมกันได้นะฮะอยู่ที่เรา manage ความกลัวได้ดีแค่ไหน นะครับเนาะ ความเชื่อมั่นช่วยอะไรฮะหนึ่งนะครับมันทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นนะครับการเกิดสตาร์ทเกิดขึ้นไม่รู้เขาจะชอบไม่ชอบกูทำไปก่อนเว้ยนะครับไม่รู้จะนั่นไหมนะครับเราลองแย่ไปก่อนนะครับนะ ในขณะเวลาที่ เรายังไม่พลาดอย่างยิ่งใหญ่นะครับเราเราใน way ที่เราไม่เราจะไม่ทำพลาดอย่างยิ่งใหญ่ไม่ทำให้มันเสียหายอย่างยิ่งใหญ่กู้กลับคืนมาได้คุณทำให้เถอะนะครับคุณจำไว้นะถ้ามันไม่เสียหายอย่างยิ่งใหญ่ครั้งนี้มันไม่ทำให้ทุกอย่างมันจบลงนะครับคุณลองทำดูนะครับเนาะอะไรก็แบบอะไรก็ตามเช่นลงทุนหนักๆลงทุนครั้งเดียวพวกคุณตายเลยผมก็ไม่แนะนำนะผมก็ไม่แนะนำนะครับโอกาสคุณได้คืนมันอาจจะได้ก็ได้นะครับ แต่ก็มีโอกาสที่จะไม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วคุณเดี้ยงไปเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ควรนะเนาะ ข้อสองนะครับอ่าความมั่นใจมันทำให้คุณ ได้ยินเสียงตัวเองชัดขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับเวลาเราทำอะไรไปนะครับ มันก็จะหายไปเรื่อยความฝันเราก็จะหายไปเรื่อยหายเพราะเราเห็นคนอื่นทำได้ดีเราอยากไปทำแบบคนอื่นบ้าง เราเห็นว่านะครับ เห็นว่า มีคนอื่นบอกว่าเราทำไม่ได้ บอกว่าเราไปควรไปทำอย่างอื่น เราก็ไปทำนะครับ ดังนั้นยิ่งคุณแบบเพิ่มเสียงหัวใจตัวเอง เยอะขึ้นเท่าไหร่นะครับ คุณก็ได้ทำสิ่งที่คุณอยากทำจริงๆนะฮะ นั้นความมั่นใจอ่ะมัน มันเป็นความ ผมก็ไม่รู้นะ บางทีอ่ะ เราเข้าถึงเรียกโชคชะตาไง บางทีคุณกล้าในจังหวะที่เหมาะสม คุณก็โชคดีไปนะครับ คุณกล้าในจังหวะที่มันไม่เหมาะสม เขาเตือนแล้วคุณไม่ฟัง อันนั้นก็ซวยไปนะครับ ซึ่งแบบหลายๆอย่างผมว่ามันก็อยู่ที่การเตรียมพร้อมด้วยนะครับ ถ้าคุณเตรียมพร้อมดีคุณมีแผนสองแผนสามอ่ะ นะครับ นะ คุณก็จะมี คุณก็จะมีโอกาสพลาดน้อยลงนะครับ หรือพลาดแล้วคุณ คุณกู้คืนได้นะครับ นั้นเรื่องแผนสำคัญมากนะฮะ สามครับ ถ้าคุณเชื่อมั่นคุณจะทำให้โลกหมุนตามเรานะครับ คุณจะเป็น head ของกลุ่มเพื่อนนะครับ คุณเป็น head ของ community สัก community หนึ่งนะครับ คุณอาจจะเป็น head ของที่ทำงานโดยที่คุณไม่มีตำแหน่งก็ได้นะครับ ดังนั้นแบบ ผมว่ามันมันก็ดีนะ ที่ คนมันจะทำตามความคิดของคุณ ถูกไหม คุณก็ต้องชอบดิ ความคิดของคุณแบบคุณเสนอไปแล้วคนทำตามคุณไม่ชอบอ่ะ คุณก็ต้องชอบ ถูกไหมฮะ นะครับ ผมก็ไม่ค่อยอย่างนั้นนะ ผมก็รู้สึกว่าแบบเราเสนอไปถ้ามันเขาโอเคเขาแบบอยากลองทำตามเหมือนเราอะ เราก็ชอบนะ เราก็ happy รู้สึกว่าเรามีค่านะครับ นะ ความเชื่อมั่นก็จะช่วยตรงนี้นะครับ เพราะคุณไม่เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณจะ present เลย แล้วใครมันจะไปซื้อถูกไหม มันก็ไม่ได้นะครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ยนะครับ วิธีการทำให้ตัวเองเชื่อมั่นนะครับ มีอยู่หกวิธี นะครับ ผมจะแนะนำให้ทุกคนฟังนะฮะ ข้อหนึ่งนะฮะ คุณต้องเก่ง นะครับ ในธุรกิจ online ผมก็มั่นใจว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เก่งที่สุดแน่นอน มันก็หายากว่าใครเก่งที่สุดถูกไหมฮะ เพราะว่ามันก็มีบริบทมากมายที่มันแตกต่างกัน ธุรกิจเปลี่ยนก็บางคนอาจจะไม่ถนัดแล้วนะครับ ไซส์ของธุรกิจเปลี่ยนบางคนอาจจะไม่ถนัดแล้วนะครับ แต่ผมเชื่อมั่นว่าในในใน way ที่ผมจับอยู่นะครับอ่าเช่น food นะครับ ผมเคยทำธุรกิจ food มาก่อนนะฮะ แล้วก็ดูแลธุรกิจ food เยอะมากนะครับ ผมมั่นใจเรื่อง food มาก ผมคนนึงผมมั่นใจว่า แน่นอนอ่ะ แล้วแล้วก็แล้วผมคิดว่ามันไม่ซับซ้อนสำหรับผมในการจะ present ออกมาออกมานะครับ เรื่องของของกินนะฮะ นั้นแบบคุณพยายามฝึกตัวเองให้เก่งนะฮะ ทดลองให้ยับนะครับ เอาให้แบบ ยับอะ ถ้าคุณเห็นคนอื่นเก่งนะครับ คุณต้อง learning จากเขา ได้เขาเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ดังนั้นถ้าคุณเก่งนะครับ คุณจะกลัวน้อยลง เพราะคุณเก่ง นะครับเนาะ ถ้าให้ผมนะครับ คุณส่ง คุณเตะผมมาไปพูดที่โพเดียม เรื่องเศรษฐกิจของประเทศไทย ผมบอกเลยผมพูดไม่ได้ นะครับ แต่ถ้าถามว่า โอเค online เป็นยังไงนะครับ ผมก็จะพูดในส่วนของผมนะฮะ ดังนั้นแบบ อย่างน้อยคุณต้องเก่งในส่วนของคุณนะครับ ไม่ต้องเก่งทั้งหมดก็ได้นะครับ ไม่มีใครเก่งทั้งหมดหรอกนะครับ ก็ยอมรับว่าเราไม่ได้เก่งทั้งหมดนะฮะ นะ อย่างแพลตฟอร์มอื่นอย่างเงี้ย ตอนนี้ผมก็ไม่ได้เก่งนะครับ ขณะนั้นผมเก่ง Facebook นะครับ ผมยิง ไอ จี ได้นะครับ YouTube ไปเรียนกับคนนึงนะครับ เรียนคนยูคุงก็ได้ ไลน์เรียนกับแชมป์นะฮะ Google ซี อี โอ เรียนพี่เลี้ยงอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเราก็ส่งต่อให้คนอื่นได้นะฮะ อ่ะถ้าคุณอยากจะเพิ่มความมั่นใจตัวเองนะครับ คุณต้องทำอะไรที่มันแบบยากๆอ่ะ อันนี้แม่งเป็นเรื่องแบบที่ทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ถ้าคุณทำอะไรยากมาก่อน คุณก็จะไม่กลัวเรื่องง่าย นี่มันเรื่องปกติถูกไหมฮะ อะไรที่มันยากคนไม่เคยทำได้นะครับ อาจจะเป็นตัวเลขก็ได้ เป็นยอดก็ได้ ประมาณนี้ไม่เคยทำได้นะครับ เราเคยทำได้นะครับ เป็น standard ที่ทุกคนยอมรับนะครับ ถ้าคุณได้ทำภารกิจสำคัญนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นของที่คุณตั้งมาเองหรือคนอื่นมอบนะครับ คุณก็จะมั่นใจมากขึ้นเองนะครับ ลองทำนะ ลองทำดูนะ นะครับ ข้อสามฮะ เมื่อไหร่ที่คุณ act นะครับ คุณจะรู้สึกเหมือนนั้น เหมือนสิ่งนั้นนะครับ อันนี้เป็น TED Talk หนึ่งที่มีมานานมากแล้วหลายปีแล้วนะครับ หลายคนน่าเคยดูนะครับเขาบอกว่าถ้าคุณทำตัวมั่นใจทำทำ act แบบ like กับมั่นใจนะครับ คุณจะมั่นใจมากขึ้น มันจะมีความคิดที่มากขึ้นนะครับ ซึ่งผมว่ามันมันก็จริงนะฮะ คุณไปดูผมผู้บริหารหลายๆคนนะครับ ก็จะมี body language ที่ดีมากนะครับ ไม่รู้อาจจะเป็นแบบจากการฝึกฝนนะครับ สื่อสารเองนะครับ แต่ว่าที่มันสำคัญนะครับ ถ้าคุณทำตัว body language ที่ไม่ดีไม่มั่นใจนะครับนะฮะตัวคุณก็จะไม่มั่นใจมาด้วย แล้วก็คนก็จะเห็นทั้งทั้งสีหน้าแววตาของคุณแล้วก็ท่าทางนะครับนั้น body language ก็ฝึกหน้ากระจกก็ได้ฮะ ฝึกหน้ากระจกก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ลองลองลองวิเคราะห์ดูว่าคนที่เขาพูดดูมั่นใจมั่นใจเขาเขาใช้ยังไงนะครับอ่าถ้าถ้าพูดถึงการพูดต้องคุณต้องพูดเรื่องน้ำเสียงด้วยนะฮะ ผมเป็นโค้ชโชคดีว่าเสียงผมใหญ่ เสียงผมต่ำเห็นไหมฮะ เสียงผมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ เสียงผมต่ำดังนั้นแบบมันก็จะดูแบบมั่นใจ แล้วก็เวลาจังหวะจะโคนในการพูดผมเนี่ยมันแบบเนาะมันดูมั่นใจนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่โชคดีว่าพูดอะไรก็ดูมั่นใจไปหมดนะฮะแม้จะพูดเร็วไปบ้างก็ตามนะฮะผมขอโทษหลายๆคนจริงๆนะฮะผมพยายามลด speed ลงเรื่อยๆนะครับ แต่ผมต้องค่อยๆทำเพราะว่าถ้าผมทำลดทีเดียวอะผมพูดไม่รู้เรื่อง ผมงงนะฮะก็เพื่อไม่ให้ตัวผมง่วงหลับนะฮะแล้วก็โชกงงนะฮะก็ขออนุญาตนะครับ ค่อยๆ ปรับ speed ตัวเองนะฮะข้อต่อไปฮะจงจริงใจฮะคุณแบบมาด้วยจุดประสงค์อะไร ก็ตามนั่นแหละมึงจะไปทำแบบเขาจะรู้จุดประสงค์ของฉันหรือเปล่าคุณจะมาขายของก็คิดแค่นั้นแหละคุณจะมาขายของ แต่คุณแค่ต้องให้ประโยชน์กับลูกค้าด้วยในครั้งนั้นก็ตามหรือแม้ว่าต้องลูกค้าต้องต้อง win นะครับเราต้องได้กำไรนั่นเอง แล้วก็ อีกอันหนึ่งนะฮะที่ทุกคนหลายๆคนเขาลืมนะครับเรื่องจากเราทำงานมาเรื่อยๆนะครับเขาจะลืมลืมอะไรไหมฮะลืมความสำเร็จวัยเด็กนะครับ ลืมความสำเร็จวัยหนุ่มๆนะครับ ตอนเราเริ่มทำงานนะครับ ดังนั้นแบบการเขียนความสำเร็จตัวเองออกมานะครับ ผมไม่ได้อยากให้ทุกคนนะหลงตัวเองว่าคุณเคยสำเร็จนะครับ แต่ผมอยากให้คุณมีเชื้อไฟของความความสำเร็จเข้ามาอยู่ในตัวคุณมีความเชื่อมั่นนะครับ การแบบนั่งไล่ดูว่าเราเคยสำเร็จอะไรมาบ้างนะครับ ไม่ไม่ได้ต้องการให้ยึดติด ก็ก็อย่าไปยึดติดกับมัน ก็ผ่านไปแล้วก็ผ่านไป แต่ว่าให้มันเป็นแบบบันไดหรือว่าเป็นพื้นพื้นของคุณนะครับ ที่มันจะทำให้คุณเนี่ยนะครับ มั่นใจนะครับในตัวเองเนาะนะครับอ่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ถ้าคนจำเป็นก็จำเป็นไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นนะฮะการพูดต่อหน้าคนเยอะๆนะครับสำคัญนะฮะอย่าง ไม่เอาจริงๆนะผมว่าไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะ นะครับที่ที่อาชีพปกตินะฮะ การพูดต่อหน้าคนเยอะๆผมว่ามันเป็นผลดีกับตัวคุณนะถ้าคุณพูดดีนะผมว่ายังไงก็เป็นผลดีกับตัวคุณนะครับนะคน happy คนชอบนะครับมันอาจจะมีคนไม่ชอบมาแหละก็เข้าใจนะครับมีคนเขาไม่ get สิ่งที่เราพูดนะฮะก็ก็ตามปกตินะครับนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็ต้องชอบนะนะครับคนส่วนใหญ่ต้องชอบนะครับ ถ้าคุณทำได้นะครับคุณก็จะเริ่ม proud ตัวเองนะครับพูดคนเยอะได้นะครับพูดกับคนจำนวนน้อยคุณก็จะเริ่มสบายแล้วนะครับเนาะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับแบบยาวนะนะพอดแคสต์นี้นะครับอ่ะผมฝากไว้สำหรับเรื่องของความมั่นใจความนั่นกันนะครับผมย้ำนะฮะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆความมั่นใจเป็นสิ่งเป็นสินทรัพย์ที่โคตร นะครับ โคตรจะสำคัญนะครับทำให้คุณได้หลายๆอย่างในชีวิตเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตหรือเรื่องความสัมพันธ์นะครับเนาะ ผมฝากตอนท้ายของคลิปนี้ไว้นะครับเป็นข้อคิดนะฮะนิดๆหน่อยๆนะครับอ่ะ นะครับ โชคชะตาเนี่ยนะครับมีนิสัยแปลกประหลาดถ้าเราคิดว่าเราควบคุมมัน มันก็จะยอมแต่ถ้าเราคิดว่ามันควบคุมเรา มันก็จะทำตาม ความอนุญาตของเรานะครับเรา นะฮะ อนุญาตให้มันควบคุมเรานะครับมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับผมพูดจริงๆนะเนาะนะครับอ่ะ สุดท้ายนี้นะครับสิ่งที่ควรควรจะมั่นใจที่สุด คือมั่นใจในตัวเอง เป็นพื้นฐานเบื้องต้น และควรจะมีตลอดด้วย มั่นใจตัวเอง นะครับไม่ใช่ข่มคนอื่น มั่นใจตัวเองไม่ใช่เห็นคนอื่นกระจอก คนละเรื่องกันนะครับเนาะก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับพอดแคสต์นะฮะสินครับสินทรัพย์ที่แพงที่สุดนะครับถ้าคุณไม่มีเงินไม่มีอะไรเลย อย่าขาดความมั่นใจ เพราะคุณจะไม่เหลืออะไรเลยครับนะครับขอบคุณครับไว้พบกันใหม่ในพอดแคสต์หน้าของผมนะครับสวัสดีครับ